สวัสดีค่ะ พี่น้องสิพามานับกล้วยเครือนี้นะคะ หวีหนึ่งเพิ่นมีจักลูกนะคะ ทุกคน โอ้ยใหญ่แห้งใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องดูใกล้ๆกันเลย ใหญ่มาก เบิ่งเนื้อสินับหวีนี้เลย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกโอ้ยมีสิบหกลูก สองสี่ สิบสิบสองสี่โอ้หวีหนึ่งแต่ละหวีมีสิบหกมีสิบหกลูกพี่น้อง สิบห้าถึงสิบหกลูก สุดยอดมาก ไปดูอีกเครือหนึ่ง คุณดาพี่น้อง เก่งมากเลยค่ะ ดูเครือนี้ เครือนี้มี ลูกเล็กนะคะสองสี่หก ลูกเล็กสิบห้าลูกนะคะ เครือ เครือหน่อย กับว่าหน่อยนะคะ เท่ากันเท่าแต่ว่าหน่วยเขาหน่อยนะคะ ทุกคน โอ้ยดูความใหญ่ อลังการงานสร้าง คนนะ ต้นนั้นต้นเตี้ยนะคะ ทุกคน ต้นเตี้ยกับต้นสูง สวยงามอีหลีค่ะทุกคน สวยงามมากๆ